คลิปนี้มาขอแก้ไขข้าวหมากันใหม่นะครับพอดี tamsang ได้มีโอกาสดูคลิปข้าวหมาย้อนหลังทางทีวีอีกครั้งหนึ่งครับพอครั้งแรกดูไม่จบลูกค้าเข้าซะก่อนก็เลยต้องรีบไปทำเมนูหน้าร้านครับเลยเข้าใจไม่ครบของรสชาติข้าวหมาจากตามที่เจ้าของร้านบอกรสชาติข้าวหมาจะมีสามรสครับคือเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาพร้อมผักที่เหลืออยู่แต่ก็ไม่ได้บอกสูตรให้เห็นในทางทีวีนะครับ tamsang ก็ลองทำเป็นสูตรรสต้มยำเหมือนรสต้มยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไงอย่างนั้นแหละครับครั้งนี้รสชาติออกมาดีกว่าผัดกะเพราคลุกข้าวธรรมดาที่เคยเสนอไปครับก็เลยอยากจะมาแนะนำใหม่เพื่อไม่ให้เข้าใจผิดในรสชาติของข้าวหมาแท้ๆจากต้นฉบับของเขานะครับเราก็ไปดูวัตถุดิบข้าวหมากันใหม่เลยนะครับในข้าวหมาก็จะใช้ผักบุ้งและผักกาดขาวด้วยนะครับผมก็จะเอาแช่น้ำไว้ก่อน กับเส้นบะหมี่กึ่งหนึ่งซองนะครับ ส่วนหมูสับก็ตามใจชอบนะครับก็ประมาณหนึ่งก้อนของราดข้าวเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับ tamsang ขอใส่แหนมไปด้วยเพื่อให้ครบรสชาติมีเค็มหวานเปรี้ยวของสูตรข้าวหมาต้นฉบับครับ ข้าวหนึ่งถ้วยครับ พริกกระเทียมนี่ก็ตามชอบเลยนะครับเผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยตามชอบครับนี่เป็นวัตถุดิบของข้าวหมาโดยรวมครับ เราก็มาตั้งน้ำร้อนลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก่อนเลยครับ ก็ลวกผักตามได้เลยนะครับ tamsang ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวสักสองซีกนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุดิบโดยรวมของข้าวหมาทั้งหมดนะครับ ใส่พริกกระเทียมเลยนะครับ ตามด้วยหมูกับแหนมครับ ชูรสนะครับน้ำตาลนี่น้ำตาลขอสองช้อนเลยครับ น้ำปลาครับซอสปรุงรสครับ น้ำพริกเผาครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยข้าวเลยครับเส้นบะหมี่กึ่งแล้วก็ผัก ใส่ใบกะเพราลงไปสักหน่อยครับให้มีกลิ่นไอของกะเพรา แต่รสชาติก็จะเป็นเหมือนรสชาติเหมือนต้มยำครับ ขอมะนาวนะครับสองซีกเพิ่มความเปรี้ยวแทนแหนมเพราะแหนมเปรี้ยวไม่พอครับ ก็ได้ข้าวมาแล้วครับ